เราปุ๊บ แทนที่
อ๋อน้ำที่มาแทนที่ใช่ไหมจะเข้าใต้ท้องเรือแทน
ใช่ครับ ถ้าเราดึงตรงนี้เห็นไหมครับน้ำขึ้นมันขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าเราปุ๊บ น้ำมันจะเข้าใต้ท้องเรือ
อ๋ออ้อม
มันดันขึ้น
อ้อมไปนิดนึง
นะครับ
ให้น้ำเข้าใต้ท้องเรือ
ครับจะเป็นลักษณะนี้
เหมือนน้ำใหม่แทนที่น้ำเก่าน้ำเก่าออกน้ำใหม่มาก็จะดัน
ใช่ครับ จิบ จิบ จังหวะแรก นะครับปุ๊บรักษามุมใบให้ได้จังหวะสองลงปุ๊บ ลงให้เร็ว ลงให้เร็ว จังหวะสามดึง ปุ๊บเร็ว จังหวะหนึ่งจิ้ม สองลงให้เร็ว ลงให้เร็วสามดึง นะครับ สี่เจ นะครับเจ นะครับสี่เจ เจออก ห้า relax relax ไป ลงปุ๊บ ห้า relax ลงนะครับ จิ้ม จิ้ม ลงให้เร็วปุ๊บ พอลงเร็วได้จับดึง จิ้มนะครับ ดึง เจ relax เอ อย่าพายยืดแล้ว ยิ่งเราเหนื่อยเท่าไหร่ relax หายใจปุ๊บ หายใจปุ๊บ ที่ผมบอกจังหวะ relax เราต้องพาย